เฮงเฮง ลูลู โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ลูลูนะครับลูลู ลูลู ไอเตี้ยนี่คือเฮงเฮงนะฮะ เห็นนะ เตี้ยอยากเล่นด้วย เตี้ยเอ้ย
ทำไมลูลูมันอ้วนกว่าเดิมอ่ะ
พี
เอออ้วนกว่าเดิม เตี้ยเตี้ยเกินไปละเตี้ย
เฮงเฮง เออพอแล้วลูลูนะ เล่นกับเฮงเฮงหน่อย เฮงเฮงครับผมชื่อเฮงเฮงครับ
โอ้ย ไอ้
เตี้ย
จะมันจะบ่หล่อคักเนาะ
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ ไม่นะอันนี้ก็จักเป็นไง <laughs> กระโดดขาคู่ประจำเลย โอ้ย
สวยเด้อลูลูหัวรถ
นางสวยนางสวยลูลู
ใช่สวยเกลี้ยงเกา
คนกะ
ขนสวย
อันนั้น ตากับปานท่าอายไลเนอร์
โตนะขี้เหร่โตนะโตนะขี้เหร่บ่รอ
มานี่ เฮง
โตนะบ่รอตัวโตนะค่าลมเป็นต่อเฮงๆเดี๋ยว
ควรน่ะ ควรน่ะไปสกิดขาหนู
จะเอาอะไร
อยากได้หยัง
เดี๋ยววันหลังซื้อไก่มาให้นะ
อยากได้หยัง เฮง
ไปหาพี่หมีไหม
เฮงเฮง
เตี่ยเอ้ย
ไอเตี้ย ไม่เตี้ย
ลูลูพี่ปานหมู
แม่เอาของมาให้พ่อกับแม่นะครับพอดี สองตัวเนี้ยเขาอยากให้จอดรถเล่นกับเขาทุกวันนะบางทีขี่รถผ่านก็ไม่มีเวลาจอด
อืม
นะฮะก็สงสารอยู่เพื่อนอยากเล่นด้วยบางทีอยาก่จะวิ่งตามผมนะครับนะโดยเฉพาะไอ้เตี้ยเนี่ยฮะอยากวิ่งตามแต่ว่าเราก็มีธุระเราก็บางทีก็รีบกลับนะฮะรีบกลับ
ใช
ไม่ได้แวะหาเพื่อนนะฮะ ก็เนี่ยก็แวะเล่นกับเด็กๆนิดหน่อยนะเดี๋ยวจะรีบกลับไปอาบน้ำนะเดี๋ยวจะไปงานพี่ทนายสมเกียรติต่อนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูลูนะลูลูนะฮะแล้วก็เฮงๆด้วยนะครับแล้วก็ช่อง adisornfamily จ้านะฮะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไอเตี้ย นี่นะฮะไปแล้วสวัสดีครับ บิดขี้เกียจโชว์